ณวันวันหนึ่งที่ผมกำลังนั่งดู Hololive ยังมีความสุข ชนะสักทีโว้ยดูแล้วทรมานชิบหาย จู่ๆผมก็คิดขึ้นมาได้ว่า เฮ้ยได้เวลาทำคลิปแล้วนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม War Thunder กันนะครับ แล้ว โอ้เชี่ยผมไม่รู้จะพูดอะไร สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม War Thunder กัน และนี่คือรถถัง Ho-Ni หนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเดี๋ยวผมจะเอาคันเนี้ยไปละเลงเลือดกันนะครับ
Six hours later.
เอาล่ะครับ ได้เวลาแล้วนะ ที่เราจะต้องใช้เจ้า Ho-Ni ของเราในการ slain enemy enemy must be slain at all costs เป็นรถญี่ปุ่นแต่พูดภาษาอังกฤษ โอเค ไปเลย วู้พุ่ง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 ไม่พุ่ง ความเร็วแม่งน้อยเกินไป <laughs> ที่กำบังอยู่ไหนหาที่กำบังด่วน ที่กำบัง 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 พูดพูด ที่กำบัง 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 พูดพูด เอาล่ะ ฉันเจอที่กำบังแล้ว ที่กำบังก็ต้องแข็งแรง และเราจะต้องหนีเร็ว โอเค เล็งไว้ตรงนี้แหละ
Hello, motherfucker.
วาย ช้าก่อน โอ้ย หันเครื่องช้าไปบัดซบ แม่งเอ้ย อยู่ตรงนี้ เหมือนล่วงแล้ว โดนเพื่อนเราเอาเชียร์ยัง critical hit แต่ยัง มันยังยิงได้เหรอวะ โอเคล่วง สวย ฮิต ชิบหายแล้ว อุ้ย เกือบ ขอบคุณมากเพื่อน มา ถล่มมันเข้าไป critical hit ข้างในกระจาย ซ้ำเลยเพื่อน โอ้โห โอ้โห เพื่อนแม่งลากปืนมา ไอ้เหี้ย โคตรโหดอะเรียบร้อยกระจาย สวยงาม โอเคโหสุดยอดมากเพื่อน คันเบลเลอร์ โชคดีนะทุกคน ตรงนั้นระวังตัวด้วย เราขึ้นไปซับเพื่อนตรงนี้ มา พร้อม ไปเร็ว วันไซวันไซ ว้าย ไม่ อ่า ดับไฟเร็ว ยิงมันเพื่อน เออ ดีมาก ดีมาก เจ้าเพื่อนเราจีฮะ แอล จี จัดการมาให้แล้วนี่ครับ เป็นไง เจ้าจีฮะ แอล จี ช่วยเราไว้นะครับ ดูปืนแม่งกระบอกกระบอกเข้าช้าง critical hit ไป ตายแน่ไอ้ big shot เอ๋ย แกเสร็จฉัน สวย เกียมตัว รับแรงกระแทก ข้าศึกมาแน่ มา มาเลย ผมพร้อม ผมพร้อม น่านไง <laughs> ดิฟมาเลยนะแหม ซินสามสิบถ้าผมตายผมเล่นคันอื่นต่อไปเลยนะ บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน เอ้ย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  เอายิงอะไรล่ะฮะโอเคผมรอดตายปาฏิหาริย์ไม่งั้นตะกี้นี้ถ้าเกิดผมไม่กดยิงนะผมกลายเป็นวุ้นนะถ้าเกิดผมไม่รู้ตัวโอเชียข้างบนเพื่อนตายข้างบนเพื่อนตายถอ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 ยเฮ้ย เฮ้ย
What is he doing?
He's beginning to believe.
เรียบร้อยกระจาย เฮ้ยยังเข้าไม่ได้ artillery ลง โอ้โหกระจายผมจะวิ่งเข้าไปไงแล้วแบบ artillery มันลงผมก็เลยนะโอ้โห มาทางไหนนี่ อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนกำแพงแล้วยิงลงมาฉลาดนี่ แต่ก็นั่นแหละถึงแกจะทำลายฉันไปหนึ่งคัน ฉันก็ยังเหลืออีกเพียบ เออเอโต เอโตจีห้าใครจีห้าใคร Let's go my friend Let's kick those ass นะข้างบนนั้นข้างบนนั้นข้างบนนั้น เออไฟไหม้ไปแล้วฮิตฮิตโดนปืนโดนปืน โดนปืนอีก โดนปืนเข้าไป ปืนมึงจบแล้วเพื่อน ปืนแกจบแล้ว <laughs> ฮาวเบา ปืนแตกตลอดเวลา มันจบแล้วเพื่อนเอ๋ย มันจบแล้วอีกซันอุ่น เรียบร้อย assist อีกคันหนึ่งชัยชนะมันของเราวู้ฮู้โอ้เฟซผมเองผมลืมปิดเฟซอีกแล้วขอโทษครับ อ๋ออย่าเพิ่งทักมาอย่าเพิ่งทักมารุสู้เขาจีฮาใคร ไม่ใช่จีห้าเรา ว้ายตก แต่ผมไม่ตายแล้วก็เฟซผมเองเฟซผมเองขอโทษขอโทษชัยชนะเป็นของเรา แต่อยากได้คันหนึ่งก่อนจบงะอยากได้คันหนึ่งก่อนจบงะอยากได้คันหนึ่งก่อนจบงะ ทำได้ไหม แหมถ้าโดนนะ อ้า อ้าอยากได้เครื่องบินชาตินี้คงจะไม่ได้ ไม่ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น มาเลย
You suck,
ฮิตฮิต
you jackass.
แม่งเอ้ยรีบยิงกันไป อ้าวได้เฉยอันนี้อันนี้นับว่าได้อันนี้นับว่าได้อันนี้นับนับว่าได้ทุกคนอันนี้นับว่าได้ <laughs> แม่งบินลงไปเองแต่ผมทำ damage ไปแล้วไงอันนี้นับว่าเป็น kill ของผมนะครับเรียบร้อยครับและนี่ก็คือการเล่นรถถังญี่ปุ่นในวันนี้ของผมนะครับการใช้เจ้า Ho-Ni นะครับที่ถึงแม้ครึ่งคลิปหลังมันจะกลายเป็นจีฮะใครก็เหอะนั่นแหละครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดี